สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double ออ Channel นะคะ เราตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะ เป็นการ พากินพาเที่ยวแล้วก็ทำอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เหมือนสถานที่ที่เราไป เราก็จะไปดูด้วยว่าสถานที่เนี้ยมันไปง่ายไหม ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีขีดจำกัดทางด้านการมองเห็นใช่ไหม เวลาเราจะไปเที่ยว หรือว่าเวลาเราจะไปทานอาหารหรือไปที่ไหนอ่ะ เราต้องดูก่อนว่าสถานที่นั้นอ่ะ เราไปแล้วมันจะสะดวกสบายหรือเปล่า เราเราสามารถเข้าถึงสถานที่นั้นได้ไหมนะคะ เราก็เลยแบบ อยากจะทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูว่าอ่าร้านเนี้ยมันไม่ได้มีดีแค่อาหารอร่อย หรือว่าที่นี้ไม่ได้มีแค่แบบเออสวยนะไปเที่ยวได้สบายนะ แต่ว่า ทุกคนต้องสามารถเข้าถึงด้วยอะค่ะ แล้วก็ อยากจะทำคลิปเป็นประมาณแบบให้ทุกคนได้ เห็นคนคนหนึ่งที่มันเป็นประสบการณ์ที่ เราเชื่อว่า คนทุกคนไม่สามารถเจอแบบนี้ได้ เนื่องจากว่า ถ้าคุณไปดูช่องอื่นใช่ไหมคะ คุณก็จะได้เห็นกิจวัตรไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ของคนทั่วไป แต่ว่า ในมุมของผู้ที่เขามีขีดจำกัด อาจจะมีน้อยช่องที่ทำ เราก็เลยอยากจะ ทำคลิปเพื่อให้ทุกคน ได้ประสบการณ์ใหม่ๆไปพร้อมกับเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีบอกเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ซึ่ง เรามั่นใจว่าคนทั่วไปเจอประสบการณ์แบบเราน้อยมาก แล้วก็ จะได้เห็นในอีกแง่มุมนึง อีกด้านนึงของสังคมที่ คน ที่มีความบกพร่องหรือว่ามีขีดจำกัด เขาก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้นะอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้ทุกคน เห็นในมุมเดียวกับที่เราเห็นบ้างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบบางครั้งก็อาจจะเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคน หรือว่า เวลาคนเข้ามาดูเขาจะได้รู้สึกว่าอ๋ออ่าผู้ที่มีขีดจำกัดเขาก็มีศักยภาพแล้ว ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ